ทราบ126879ผู้เจ็บล้ม
ล้อมอเตอร์ไซค์พวกนี้ล้อไฟฟ้าเนี่ย
ร้องฟ้าเออนี่ใช่ใช่
ไฟฟ้า มีจอมีอะไรด้วยนะ
นี่จออะไรจอ ใช่
ใช่ไหมพวกนี้กล่องแก๊สนะ อ๋อขายอยู่นู้น น่าจะกล่องแก๊ส กล่องแก๊สปะ อ๋อ ECU แก๊สนะ โอ้ เยอะเลย นี่หัวฉีด ไฟ LED นะ ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ติดตามรับชมทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเดินตลาดสังกะสีอีกแล้วนะครับเป็น EP ที่ 3 แล้วเนาะ ครับก็ รับชมกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับยังอยู่กับ PM4249 ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ ก็วันนี้ที่มาเดินนี่เป็นวันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่เนี่ยอาทิตย์ที่11นะครับวันอาทิตย์ที่11เดือนสิงหา2567นะครับ ตอนมานี่ก็เย็นละ นะครับค่อนข้างเย็นละ ประมาณสัก6 โมงแล้วนะครับที่มาเนี่ย ก็ดู ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลือกชมไปเรื่อยๆนะครับเผื่อมีสิ่งที่ พ่อแม่พี่น้องสนใจตัวไหนอาจจะ ไปจัดหาจัดซื้อกันดูตามภาพไปเลยนะครับ ใส่พัดลม
จะไปใส่18 นิ้วได้สบายเลย 100% เนี่ย แต่ถ้าวิ่ง
เนี่ยน็อต
เลยครับผม
เปลี่ยน ตัวเท่าไหร่หรือขายยังไง
เป็นโล
โลอ๋อ
ร้อย
โลร้อย เบอร์อะไรเนี่ย
ไม่2 หุ่นครึ่ง
อ๋อ
M ถ้า M8 ก็จะเรียกเกียวมิน
อ๋อ M8 ถุงละโล และโลละร้อย
ครับ
ก็ถุงละร้อยแหละ
ใช่มีถ้ามีตัวเมียตัวผู้ถ้ามีตัวเมียเขาจะขาย
สองตัว40ได้ป่ะครับ
ไม่ได้เลยเนี่ยผมกำไรตัว2,000 บาทนี่ถ้าแบบนี้
อ๋อ 120มีตัวเมียด้วย ใส่ได้เนาะ
ตัว2,000 บาทที่ใหม่เนี่ย ของเก่าผมมีเป็นกำ ทิ้งหมด ครับผม 50 บาท 50ตัวถึง50ตัว
แต่ก่อนที่เงินหมื่นจะถึงมือประชาชนต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน
อะไรรถถูกๆนะจ๊ะของใหม่มือหนึ่งเลยนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยจ้ะ มีแต่หัวแบน
20 ลูก มันจะชาร์จได้ใช่ไหม ชาร์จยากสนุกเนี่ยก็ซื้อกัน มันก็มีไอ้นั่น หัวเหลือง หัวดำแล้วหัวแขก ดูมาแล้วแบบ หัวกลมมันแน่แต่ว่ามันมีเขามีแจก บางอันมันก็มีแจก
ร้านนี้ขายของผู้อุปกรณ์ชาร์จหัวชาร์จ แล้วก็ลำโพงด้วยนะลำโพงเสียงดีมากเลยนะครับ อยากแนะนำให้มาดูหรือมาชมกันนะครับ ก็มารับฟังเสียงดูได้
เริ่มไม่สนใจ
ตัวละ600ครับ
เหรอเสียงดีแท้
สนใจหลายอย่าง
เปิดเป็นสตูดิโอ
เหรอ
นี่ไงคู่ได้ คู่ได้เดี๋ยวได้ ใช่
กล้องมากเลย
จริงครับของเราได้เข้า
มีบริษัทมันรับมาจากบริษัทนี่
เท่าไหร่ครับพี่
ตัวละ150พี่แกแผ่นแม่เหล็กตัวนี้ดูนะพี่จะรู้ว่า150 250นี่ พี่ถ่ายไปแล้วพี่จะดูรู้เรื่องไหมนะ
พอรู้อยู่ให้เห็นว่ามันเป็นUSB
เมื่อกี้เขาซื้อไปเท่าไหร่นะ
เราก็รู้มาก540แหมเราก็รู้มาก
ให้ผม500
แสงสีสวยงาม แล้ว ตั้งแต่เราเจอหายไปบ้างมั้งเนี่ย
เท่าไหร่ครับหม้อ
พูด
คุยร้อยเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศสบายๆก็ไปซื้อโซดากัญชามาผสมน้ำ
เสียงดีเนี่ย
เสียงดี
เอาปะโอ้ยไปติดตรงไหนพี่แปม มันต้องคอก โอ้หนังติ๊ก โคตร นี่โคตรหนังติ๊ก
ใครก็เอาขนมขบเคี้ยวมา เออตรงนี้อะไรนะ
อ๋อ ไฟดับครับไฟดับ
มืดจริงๆตลาดมืด
ตลาดมืดสมชื่อ
มืดต้องมืดอย่างนี้
แต่ในกล้องยังเห็นอยู่นะ
โอ้ในกล้องสว่าง
มีพัดลมด้วยนะ ตลาดมืดแท้จริง นี่มีซับบล็อกโบสด้วยนะกลมๆเห็นไหมพี่แป๊ะ
เอ้ยพี่หนุ่มจำไหม
10 นาที
ดูพระจันทร์ สวยเลยสวย ทีนี้รู้เลยเครื่องไหนแบตมันไม่เก็บเลยใช่ไหมดีเดี๋ยวนะโทรศัพท์เราเก็บแบตอยู่เก็บไว้ดีกว่า
ร้านประจำครับร้านประจำร้านนี้ได้ของไปเยอะได้ของไปเยอะครับร้านนี้ขอบอก
ปีอ่ะ
ฟรีแล้วก็มีไอ้นี่ด้วย ไม่ลอย ย่านวีแต่เครื่องแน่น เครื่องแน่นแท้ พัดลมไม่แปะ มีไฟด้วยนะ ที่ขาวอ่ะ มีที่คีบด้วย ไม่หมุน
ไม่เหมือน
แต่ไฟติดอยู่นะ จะเปิดไม่เป็น ไม่หมุน
มอเตอร์
สวย
หน้าโค
เออของเก่าอ่ะ แต่เป็นเข็มนะ
เข็มตรงเป๊ะ
เราเคยใช้มาก่อนในคิวริสึ
ใช่ใช่โอ้ยี่ห้ออ๋อนี่มีที่
โอ้มีไอ้ บาร์โค้ดนี่แสดง เฮ้ยที่พี่ซื้อไปถามราคานะ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดซีข้างหลังดิ เลื่อนอ่ะ เลื่อนอ่ะ100 เดียว
ติดด้วย อ่ะติดด้วยเออ
อ่า
เอาเหรอ
ค่าเท่าไหร่เอาน้ำมันทดแทน
น้ำมันจากพัดลมนะครับผม
เท่าไหร่ครับ
70 บาทนะครับ
น้ำมัน
ไม่ใช่น้ำมันจักรนะครับจะดีกว่าน้ำมันจักรนะครับ
ดีกว่าอ๋อ
มันเป็นกึ่งเครื่องผิวโลหะนะครับ น้ำมันจักรคนละ10 บาทนะครับ
ขวดละ10 บาทอ๋อ
ยังแพง
ฮะ อืม สองแถมหนึ่ง
3 เดือน200 บาทจ้า
เรายังไม่เจอร้านมุมเราใช่ไหม สวย C20นี่มันอะไรวะ แบตเตอรี่ ต่อตัวชาร์จเครื่องชาร์จป่ะนะพี่แป๊ะ
ไม่ถูก
โอ้ยตัวปั๊ม
เออปั๊มใหญ่จังวะ
โอ้ สุดยอด พ่อเครื่องปั๊ม
กิโลเท่าไหร่ครับกิโลครับ ไม่ได้แล้ว
ช้า
มาช้าเรื่องเก็บแล้วครับ
มองก่อนเผื่อเขายังไม่เก็บ แล้วโดนตาต้องใจ พิเศษก็ใส่ไอ้ฉนวนนี่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ นี่เขามีไฟด้วยนะเนี่ย เนี่ยเขาเดินสายไฟมาแสดงว่าด้านหลังไฟติดพี่แปะ
อ๋อ
นะ เนี่ยมีไฟเบรกด้วย เออดีว่ะ มีเทปนี่ก็
ออโต้
รุ่นเก่าเทปที่เป็นม้วนๆอ่ะ
ต้องมีนี่ ลม
หืม
ลม
อ๋อ พัดลม ครับก็ที่เห็นพื้นที่โล่งๆข้างหน้านี่ก็คือ เรียกว่าเขาเก็บไปแล้วนะครับ เพราะว่านี่ก็ ค่อนข้างดึกแล้วครับ น่าจะ 2-3 ทุ่มแล้วมั้งครับ พอดีไม่ได้ดูเวลา แต่ว่าก็มีร้านค้าเริ่มเก็บบ้างแล้ว นะครับ ก็ ดึกแล้วดึกแล้ว
โอ้หูฟังขวดนม
ชมกันต่อเรื่อยๆครับ
สายไฟสายลำโพง ร้านนี้เยอะ
รถไฟคันละ20
มีแบต ก่อน กีตาร์ อ๋อ โอ้ต้องถามราคาดู 9
สวยมีวงจรด้วย สวย
ข้างในนะ ครับ ข้างในมีกี่กองก็กองละ8ขอบคุณครับ
แป๊บนึง
แต่ว่าจะไปหาด้ามมาเองนะเว้ย เรา
นี่
โอ้โห ดาบมันสวยว่ะ
โอ้โหเรือแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บ
สวยมากเลย กลางคืนใส่ดูหนังกิ้งทับ
เหรอ ตอนถอดออกหรือว่าไงโอ้โหพี่
ตอนหลับเลย
คัตเตอร์ยักษ์
หลับ
กล้องไหมแปะ กล้องวิดีโอรุ่นเก่า
รูปเหมือนใช้ฟิล์มอ่ะ
ใช้ม้วนอยู่แล้ว
เออใช้ม้วนครับ
นี่ลูกบล็อก
ผมก็เคยมีนะแต่กลัวมันเสื่อม
น่าจะแท้หมดนะแต่ว่าแบตใช้ได้ป่ะ โอ้ประกาศสวยๆ
โอ้ซ่อมงานเดียวก็เกินคุ้มแล้ว ฮะ ปกติ300มา150บอกมันไปมันก็ต่อ ไม่รู้จะบอกมันเพื่ออะไรเอาไปคืนเองดี
แอร์ญี่ปุ่น
แต่ถุงมันเหลือ35เหลือไป50 บาท
เข้าหน้าโกมันนั่งนาน
เอามีดมาโละเพียบเลยอ่ะ
เลือกก็เลือกอีก
เลือกอยู่ตรงนี้นะ
ครับ ดูตลาด
สวยเลยอะ ฝาเครื่อง ฝาครอบ อ๋อ เราดูไปแล้วนี่ รุ่นใหญ่อะ
โอ้เจอเจนาต้องมาถอย
อ๋อ
ถอยไปวันปีใหม่
ของโครงการมารินดาปิ่นเกล้าศาลายาค่ะ ที่ดิน
ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ